วันที่ฉันข้าววันแรกก็ อาหารแบบ รู้สึกว่า โดนใจมากสารอาหารครบ5หมู่ก็เลยจัดเต็มไปเลยครับ กินไป 3-4 ทัพพี พอตอนไปปฏิบัติปุ๊บ เดินได้สักประมาณสัก5นาที10นาทีเนี่ยครับหลับ จัดหนักจัดเต็ม ครับพอมาวันที่2ก็ ยังไม่เชื่ออีกก็เห็นอะไรก็น่ากินไปหมดก็เลย จัดเต็มอีกวันนึง สุดท้ายก็ยัง หลับเหมือนเดิมครับ เริ่มลดวันที่3ครับจากกิน3ทัพพีก็เหลือ1ทัพพี จนถึงปัจจุบันเนี่ยครับก็ไม่มีง่วงอีกเลยตอนเดินแต่ว่าตอนช่วงตี 4ก็หลับอยู่ครับเป็นพักๆครับก็มีวันหนึ่งครับที่พระอาจารย์ทับชูมาเดินข้างๆครับวันนั้น ง่วงมากก็คือแบบ เดินแบบเซไปเซมาตาแบบปิดหมดเลยครับหลับเดินนะครับ ครับก็พยายามลืมตาตื่นขึ้นเป็นพักๆแล้วก็เดินเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆครับสุดท้ายมันก็หลุดออกมาเองครับ พอเดินไปผ่านช่วงง่วงไปปุ๊บ พอมาเจอช่วงที่แบบ ความคิดมันเข้ามา เราก็ผ่านมันไปพอผ่านช่วงนั้นไปปุ๊บก็ รู้สึกเดินแล้วโล่งครับแบบ เดินได้เรื่อยๆแบบเหมือน มัน สดใสครับมันสามารถเดินได้เรื่อยๆเลย หลังๆก็ มีความง่วงแล้วก็ มีความคิดเป็นพักๆเหมือนกันครับแต่ก็รู้สึกว่าคิดน้อยลงน้อยลงครับปกติเวลาอยู่ที่บ้านก็เจอเรื่องทุกข์ใจมาก็จะเก็บมาฝังใจแล้วก็คิดอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะครับคือมันปล่อยวางไม่ได้ครับแต่พอมาฝึกแบบนี้ก็ พอเราเดินสร้างจังหวะไปเรื่อยๆแล้วความคิดมันเข้ามาปุ๊บเรารู้สึกตัวอยู่กับเท้าไงครับความคิดนั้นมันก็หายไปปึ๊บๆผมคิดว่าน่าจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ครับ